สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมอธิบายว่า address แปลว่าที่อยู่ เช่น What is your address? ที่อยู่ของคุณคืออะไรครับ แต่ address คำนี้มีอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งเป็นศัพท์ค่อนข้างจะเป็นทางการนะครับ ความหมายนั้นคือการกล่าวสุนทรพจน์ หรือการพูดนั่นเอง คล้ายกับคำว่า speech S P E E C H speech ในภาษาอังกฤษ โดยเราจะ give an address หรือ deliver an address ซึ่งหมายถึงพูดในที่สาธารณะ หรือพูดต่อหน้าบุคคลอื่น เช่น The minister will deliver an address to open the seminar. รัฐมนตรีจะกล่าวเปิดงานสัมมนา The minister will deliver an address to open the seminar. หรือ Who will give the address at the function? ใครจะเป็นคนกล่าวที่งานครับ Who will give the address at the function? อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเรามักจะใช้คำว่า speech มากกว่าคำว่า address ครับ แต่ก็ยังใช้บ่อยอยู่นะครับ โดยเฉพาะในพิธีการอย่างเป็นทางการ อย่าลืมนะครับ นอกจากที่อยู่แล้วคำว่า address หมายถึงกล่าวสุนทรพจน์